สำหรับไลฟ์นี้ ก็ เพื่อนๆถามว่าที่ขยายพันธุ์เอาไว้ สำหรับต้นถุงเงินถุงทองอัปเดตไปแล้วหรือยังนะคะวันนี้เรามาดูกันนะคะได้ทำการขยายพันธุ์ต้นถุงเงินถุงทองอันนี้คือว่านมงคล ไม้มงคลว่านมงคล ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้นะคะก็ ในหนึ่งต้นเขาจะมีลักษณะ ถุงทองถุงเงินอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ ใบที่เกิดมาก่อนก็จะมีสีเงิน ส่วนใบที่เกิดมาใหม่ เขาจะเป็นถุงทองนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะถุงทองถุงเงินนะคะเขาก็จะมีลักษณะ เนี่ยใบที่เกิดมาใหม่นะคะสำหรับต้น ถุงทอง เขาจะมีสีทองส่วนใบที่เกิดก่อนแบบนี้นะคะ ก็จะมีสีเงินสำหรับต้นถุงเงินถุงทอง มาอัปเดตที่ขยายพันธุ์เอาไว้ณวันนี้นะคะก็จะ ประมาณ1เดือนนะคะเพื่อนๆที่เราได้ทำการ ตั้งแต่วันที่12 29 วันก็โดยประมาณ30 วันมาดูกันเลยนะคะที่ ได้ทำการขยายพันธุ์เอาไว้ สำหรับตัวนี้ อันนี้ที่เราได้ตัดส่วนบนนะคะเขาจะลักษณะคล้ายบอนนั่นแหละเหมือนพวกหัวเผือกหัวมันถ้าเป็น ลักษณะของต้นถุงเงินถุงทองนะคะวันนี้ อันนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 12 เดือน 10 นะคะโดยประมาณก็29 วัน โดยประมาณ30 วันนะคะส่วนยอด ส่วนในถุงอบนี้เป็นส่วนหัว ที่เราได้ทำการผ่าเอาไว้นะคะ มาเปิดถุงดูไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือส่วนหัว แตกขึ้นมาเหมือนกันนะคะแต่ยังไม่สูงเท่าไหร่ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เราได้ใช้ขุยมะพร้าวสับ และทราย ปกด้านบนเอาไว้ นะคะตัวนี้ยังไม่สูงมีหน่อเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่สูงเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆต้อง อบต่อไปอีกนิดนึงนะคะตัวส่วนหัวที่เรา ผ่า ตัด และทำการ ปลูกปักเอาไว้ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆตัวนี้ใช้เวลาเยอะกว่าบอนหัวของบอนสีนะคะ หัวของถุงเงินถุงทองเมื่อเราปลูกลักษณะนี้ส่วนหัวจะใช้เวลานานกว่าบอนสีนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ แตกออกมารอบตัวนี้เราจะได้ละจำนวนต้นเยอะมากๆนะคะต้นของเขาที่เกิดมาใหม่ ตัวนี้จะได้เยอะจำนวนต้นที่เยอะสำหรับหัวนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะเนี่ย แตกออกมาเยอะมากๆค่ะ นี่คือต้นอ่อนต้นใหม่ของเขานะคะ ที่แตกโดยรอบ แตกโดยรอบเลยคือต้นใหม่ของเขานะคะเนี่ย อันนี้เมื่อเอาออกจากถุงนะคะ เราคงจะวางไว้ด้านนอก ค่อยขยับ หาแสงนิดๆนะคะ ตรงวางไว้ที่ร่มๆก่อนนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ วันนี้นี่คือส่วนหัว ที่ตัด ผ่าเป็นชิ้นแล้ววางไว้นะคะ ทีนี้มาดูส่วนต้น ส่วนยอดนะคะ ก็เหมือนกับเรา ตัด บอนสี ตัดหัวบอนสีด้านบนนะคะ ตัดจอมบนแล้วก็ไปปลูกอันนี้ นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่า แค่มองในแก้ว รากก็เยอะมากๆนะคะ ตัวนี้ดึงออกมาเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 ว้าว สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆด้านล่างของแก้วเราใช้เป็นถ่านนะคะ ตัวนี้ คาร์บอนจากถ่านตัวนี้ช่วยได้มากนะคะ ในเรื่องของระบบรากที่รากจะ ออกโดยเร็วและไม่มีเชื้อโรคมารบกวนนะคะ รากขาวสะอาด สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ รากของ ถุงเงินถุงทองนะคะ สวย ตัวนี้คือถ่านที่เราลองก้นแก้วไว้นะคะ แก้วเจาะรูด้วย ตัวนี้คือเราเจาะรูแก้วด้วยนะคะ อันนี้คือแก้วที่เจาะรูไว้ แล้วใส่ถ่านลงไป ใส่ถ่านลงไปนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ไปย้อนดูคลิปนะคะที่ทำการขยายพันธุ์ อันนี้เป็นถ่านนะคะ เนี่ย ใช้เวลา ทั้งหมด ตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ ก็ประมาณ 29 วัน 29 วันโดยประมาณนะคะ 29-30 วัน สวยงามมากๆนะคะ รากและก็จะมีหลอดใหม่เกิดขึ้นมา ตัวนี้คือหลอดใหม่ของเขา อวบอันสวยงามดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ได้มาอัปเดตนะคะ พอหลังจากนี้เราก็ต้องนำลงไปปลูก ทีนี้มาดูวัสดุที่จะปลูกต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ปลูกไปพร้อมกันวันนี้เลย อันนี้นำไปวางไว้ตรงที่แสงลำไรแสงอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งนำออกมาจากถุงนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะนำลงปลูกในกระถาง ภาพชัดเสียงชัดไหมคะเพื่อนๆที่กำลังรับชม ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ กระถางรุ่นนี้ น่าจะเล็กไปนะคะ เพราะว่าถุงเงินถุงทองเป็นไม้ที่โตเร็วเนาะเราจะใช้เป็น11 นิ้วได้เลยนะคะ ฐานเมื่อกี้ไม่ต้องทิ้งนะคะเทลงไปได้เลย ใช้เป็น11 นิ้วแบบนี้ได้เลยเขาจะโตเร็วนะคะต้นถุงเงินถุงทอง ทีนี้วัสดุ รองก้นกระถาง ใครมีถ่านก็ใช้ถ่านนะคะใครมีมะพร้าวสับเราก็ใช้ มะพร้าวสับนั่นแหละนะคะ อันนี้วันนี้จะใช้มะพร้าวสับ รองก้นกระถางทำการปลูกเลยนะคะ วัสดุที่จะปลูกต้นถุงเงินถุงทองในวันนี้นะคะตัวนี้คือวัสดุปลูกก็จะใช้เป็นตัวนี้เป็นดินหมักนะคะดินหมักอันนี้พินิจหมักเอาไว้นะคะครบ1 เดือนแล้วดินที่หมักก็จะมีมูลวัวมีแกลบดิบมีมะพร้าวสับมีใบไม้ผุนะคะก็หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ที่แล้วนะคะตัวนี้ก็เป็น ดินหมักอย่างดีนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นพวกแกลบวัสดุเพิ่ม ความโปร่งเพิ่มไปอีกนิดนะคะเป็นแกลบเป็นมะพร้าวสับนะคะก็จะปลูกกันในวันนี้ เขาจะชอบดินร่วนมีอินทรีย์วัตถุนะคะตัว ถุงเงินถุงทองนะคะ ใครไม่มี มูลไส้เดือนก็ใส่ ขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่นะคะอันนั้นใช้ได้เหมือนกัน มาปลูกกันเลยนะคะวันนี้หลังจากที่ขยายพันธุ์ เอาไว้นะคะ เดี๋ยวพี่นิดใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็นำดิน ใส่กระถางพอประมาณ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆการขยายพันธุ์ถุงเงินถุงทอง มาอัปเดตให้ได้รับชมและก็มาปลูก พร้อมเลยนะคะวันนี้ รากดีมากๆนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนำถ่านนะคะ ถ่านรองจะดีมากๆเลยตัวนี้เพราะว่ายับยั้งพวกเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยแล้วรากเขาอวบอั่นขาวสะอาดสวยงามดีวางลงไปนะคะพอประมาณแล้วก็ วางลงไปตัวนี้ ในดินหมักพินิจมีปุ๋ย มูลไส้เดือนอยู่แล้วนะคะก็วางลงไปประมาณนี้จัดให้ สวยงามนะคะ ใส่ลงไป ใส่ดินลงไปนะคะ ราคาณตอนนี้ ต้นถุงเงินถุงทอง ถ้าเป็นไซส์ขนาดนี้ อยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทนะคะ ความสูงประมาณฟุตครึ่งเนี่ย ราคาณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทนะคะ ต้นเล็กๆก็ ประมาณ 150 ถึง 250 แล้วนะคะ เนี่ยถ้าต้นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะอยู่ ต้นประมาณนี้จะอยู่ที่ราคา 200 ถึง 250 บาท ส่วนต้นที่พี่นี่กำลังปลูกอยู่นี้ นะคะ เนี่ยความสูงฟุตครึ่งเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราคา 400 ถึง 500 บาท เรียบร้อยนะคะวันนี้ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลย ตัวนี้ชอบความชื้นนะคะเพื่อนๆ อยู่แบบแฉะๆได้สามารถอยู่ในน้ำคลุกคลิกได้เลย น้ำที่จะลดในวันนี้ ให้เพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ อันนี้ดีมากๆ เพราะในนี้มีวิตามิน B3 B5 B6 B12 วิตามินไปช่วยบำรุง ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนราก ส่วนลำต้น ส่วนใบทำให้ ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วได้ด้วยนะคะ ใบเด้ง ใบสวย ใบใหญ่ ใส่ลงไปนะคะ น้ำ2 ลิตร ก็จะใส่ตัวนี้ ครึ่งฝาพอนะคะ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยครึ่งฝา น้ำ2 ลิตร ไม่ทราบเสียงชัดไหมคะ ไม่มีคนดู เยอะพี่ ตัวนี้พอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลย ประมาณนี้เนาะ รดน้ำชุ่มๆ ไปวางไว้ ตรงที่ร่มๆก่อนนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วค่อยขยับหาแสงรำไร นะคะ ตรงนี้วางไว้ที่ร่มก่อน เพราะว่าเราเพิ่งนำออกจากแก้วแล้วนำมาปลูกรากเขาอาจจะกระทบกระเทือนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ไปตั้งไว้ตรงที่ แสงรำไรนะคะ แสงตรงนี้ก็น่าจะพอเหมาะ ก็เรียบร้อยนะคะ วันนี้อัปเดต ให้เพื่อนๆได้รับชมสำหรับหัว ที่ผ่าเอาไว้ตรงนี้ ก็มีลูกแตกลูกแตกหน่อออกมาเยอะเหมือนกัน แต่ต้องรอเวลานะคะ อีกประมาณสัก30 วันอีก1 เดือนนะคะ เขาอาจจะสูงขึ้นมาจากนี้ นะคะ แล้วมาดูอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวนี้นะคะก็ ปลูกเสร็จเรียบร้อยส่วนยอดที่รากออกมานะคะ เอาละค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็มาอัปเดตกันแบบ สั้นๆนะคะ ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ จะเป็นเรื่องใดก็รอติดตามนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ